เนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจึงขอน้อมนำเอาแนวทางพระราชดำริการพัฒนาทรัพยากรคนและสิ่งแวดล้อมอย่างรู้คุณค่ามาใช้เป็นแนวทางดำเนินโครงการสนามฟุตบอลต้นแบบเรียนรู้ซ่อมสร้างเพื่อจัดสร้างสนามฟุตบอลให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในที่ห่างไกลให้เด็กๆได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลในสนามที่ได้มาตรฐาน โดยประเดิมที่โรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราโดยการถ่ายทอดความรู้ในการสร้างสนามจากผู้มีประสบการณ์เพื่อให้คนในชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมและทำความเข้าใจในกระบวนการสร้างสนามฟุตบอลทุกขั้นตอนนำไปสู่การปลูกฝังความรักความหวงแหนและการดูแลรักษาอย่างยั่งยืน สำหรับสนามฟุตบอลแห่งนี้ใช้ชื่อว่าสนามฟุตบอลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันก่อนมีคณะผู้บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนำโดยคุณแววมณีโสพลพินิจผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คุณทันทิพย์สิรินุพงศ์ผู้อำนวยการโครงการพัฒนาชุมชนคุณนิติกรไกลวิเชียรผู้อำนวยการโครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและคุณบุญชนะเจริญผลผู้จัดการประสานงานภายนอกร่วมในพิธีเปิด